ถึงอุทยานแห่งชาติ นู่นบ้านเราอีกสองห้องจะเป็นห้องอาบน้ำนะ ถ้าใครชอบร่มไม้นะคะ เยอะหน่อยก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ หม้อความสามชั้นของอะไรคะ หมูหรือว่า
ของคนครับ
<laughs> อู่ล้นหม้อค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา The Trip อีกแล้วนะคะ วันนี้ The Trip จะพาไปกางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะ จังหวัดขอนแก่นเนาะ เราเดินทางจากชัยภูมิเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราแวะอยู่ที่ปั๊มปตท.ชุมแพ วันนี้ได้เวลาเลิกงามยามดีค่ะทุกคน ได้นำเจ้ารถถังตะนั้นแน่ ออกสู่โลกกว้างอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเจ้ารถถังน้อยใจค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อค่ะ ตอนนี้แดดร้อนมาก ไปเลย ค่ะ ตอนนี้เราถึงอุทยานแห่งชาติภูผาม่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่เรื่องกางเต็นท์กันนะคะไปค่ะ วะ ทำไมหมิ่นเรือสิลูก หนูเลอะทำไมลูก ฮะเอาบายบายก่อนบายบายนะยิ้ม
เกี้ยมคือแดง
จ้ะถึงยังไม่ไหน อ่ะหนูยืนกับพ่อก่อน จับลูกเด้อ จับแขนลูกห้ารถมา
เข้าไปเที่ยวเหรอคะ
กางเต็นท์ค่ะพี่จ้ะ
กางเต็นท์ จองมาใช่ไหมคะ
ตัวนี้ไม่ได้จองเลยค่ะ
จองแอปมาไหมอ๋อลงชื่อตรงนี้ค่ะ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะจำนวนที่มาด้วยกันกี่คนคะ สองกับสามกับเจ็ดใช่ไหมคะ
สามกับตัวเล็กจับแขนแม่
เก็บแค่สองนะคะเจ็ดสิบบาท
จ้า
มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้ว มาที่ชนแล้ว นะ
วันนี้มีติดต่อกางเต็นท์เยอะไหมคะวันนี้
อันนี้เยอะค่ะเต็ม
วันนี้เยอะเต็ม
จองมาเต็มเลย
อ๋อ เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งเลยลูก ตายแล้วไปรถ รถลูกรถปืนปืน
แค่ไม่เป็นไรหรอก คนเยอะนะ <laughs> เป็นเขาดินปูนเนาะพวกนั้นเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศ <laughs> ค่อนข้างร้อนนะคะแต่ถ้าหลบใต้ต้นไม้ก็จะเย็นมีลมนู่นบ้านเรา กลางแจ้งเลยร้อนมากอยู่ไม่ได้ <laughs>
มาหลบร่มอยู่ครับผม
หลบร่มไม้อยู่ค่ะถ้าเป็นร่มไม้ก็จะเย็นหน่อยนะเดี๋ยวให้ค่ำๆนิดนึงเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะช่วงนี้เดินไม่ไหวค่ะ <laughs> แดดร้อนสวยค่ะได้วิวทนร้อนทนร้อนเพราะวิวค่ะ <laughs> วิวสวย โอเคค่ะ เดี๋ยวการพาไปดูห้องน้ำเนาะ ไปไปดูห้องน้ำกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวการพาไปดูห้องน้ำเนาะ ฝั่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นของผู้หญิง จะเป็นของผู้ชาย จะเป็นนั่งยองนะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่ชักโครกนะ นั่งยอง เป็นนั่งยองแบบนี้นะ นี่ นั่งยองแบบนี้จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง มีสองนะคะ ห้องน้ำสอง แล้วก็อีกสองห้องจะเป็นห้องอาบน้ำนะ ห้องอาบน้ำ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะคะ สำหรับห้องน้ำ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะ ของผู้หญิงนะ นี่จุดของผู้หญิง ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างใน อ่ะ มีอ่างล้างหน้านะ ล้างหน้า มีกระจกอยู่ห้าจุด โอเค น้ำแรง อันนี้จะเป็นห้องน้ำคนพิการนะคะ ห้องน้ำคนพิการ ส่วนห้องน้ำจะมีทั้งหมดสี่นะคะ นี่ เป็นนั่งยอง นั่งยองสามชักโครกหนึ่งนะจ๊ะ สำหรับห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องอาบน้ำค่ะ ค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำสำหรับผู้หญิงนะ ก็จะอยู่ติดกับห้องน้ำผู้หญิงเลย ส่วนฝั่งผู้ชายก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เป็นฝั่งโน้นห้องอาบน้ำชาย แล้วก็ห้องน้ำชาย อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องอาบน้ำกัน ห้องอาบน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้าสี่จุด แล้วก็มีกระจกด้วยนะคะ นี่มีต้นไม้ด้วย มีสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะคะ ห้องอาบน้ำจะมีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ ทุกคนสะอาดนะ เป็นฝักบัว แล้วก็มีที่แขวนที่วางสบู่นะอ่า สำหรับลานกลางเต็นท์นะคะ ตรงนี้นี่จะเป็นฝั่งห้องน้ำเนาะ อ่า ฝั่งนี้อยู่หน้าผาเลยนะ ถ้าใครชอบร่มไม้นะคะ เยอะหน่อยก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ ใกล้ห้องน้ำด้วย สามารถกางได้ จอดรถแล้วก็กางได้เลยนะ นะคะ ลานกลางเต็นท์น่าจะมีทั้งหมดสามจุดนะคะ ทุกคน อันนี้จุดหนึ่งเนาะ สามารถได้หมดเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดทิ้งขยะนะคะ ทุกคน นี่จุดทิ้งขยะนะ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นอีกลานกลางเต็นท์นะคะ เป็นลานที่สอง อ่า ถ้าลานนี้ก็จะได้วิวสวยหน่อยนะคะ ทุกคน สามารถกางได้หมดเลยนะ ขนของสัมภาระได้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็กางได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้ส่วนมากจะเป็นเต็นท์ของทางอุทยานนะคะ กางได้หมดเลย ก็จะได้วิวเขาเหมือนกันนะคะ อย่างนี้ ได้หมดเลยนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นร้านค้าสวัสดิการของทางอุทยานนะ ถ้าใครไม่ได้ทำกับข้าวหรือว่าไม่ได้นำอาหารมาทำกินเองก็สามารถมาสั่งกินได้เลย มีอาหารตามสั่ง มีเครื่องดื่ม มีกาแฟ มีทุกอย่างเลยนะ นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์เหมือนกัน เห็นวิวด้วย แดดร้อนค่ะทุกคน แต่ว่าดูวิวนะ วิวสวยค่ะทุกคน แต่ว่าตอนกลางวันอากาศร้อนนะคะ ถ้าใครจะมาช่วงนี้ก็เตรียมพัดลมมาด้วยเด้อ อย่างกระเดือนง่ายเลย เดี๋ยวมาดูว่าอากาศตอนเย็นของเรามันจะร้อนไหม ถ้าเป็นฝั่งขวามือนะคะ เราขับรถเข้ามาเนาะ ขับรถเข้ามาปุ๊บ มาติดต่อตรงอาคารนี้นะคะ ไม่ว่าจะติดต่อบ้านพัก ติดต่อกางเต็นท์ จะนำเต็นท์มาเอง หรือว่าเช่าเต็นท์ของทางอุทยานก็ติดต่อกับพี่ที่อาคารนี้นะ ด้านหลังก็สามารถจอดรถได้นะคะ แทนแทนแทนนี่ไงสำหรับบ้านเราก็คือเจ้ารถถัง ปักหลักอยู่ตรงนี้ ทนร้อนหน่อย แต่ว่าได้วิวสวยนะคะ รถถังของเรา นี่ เราปักสมอตรงนี้นะ เห็นไหม พ่อเลี้ยงเจ้าตัวเล็กอยู่ เราก็จะมีเต็นท์ของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ยังว่างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเย็นจะเต็มไหมนะจ๊ะ ตัวเล็ก ร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะ วันนี้
มันจะกลับกลับนี่
กับกับโอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันอาหารเย็นนะ วันนี้เราจะเจอกับเมนูอะไร คิดว่าแซ่บๆ เดี๋ยวเจอกันกับอาหารเย็นเย็นนี้ค่ะ ค่ะ พบกับอาหารเย็นวันนี้นะคะ เสนอเมนูซุปเปอร์ตีนไก่ ซุปเปอร์ตีนไก่ เริ่มเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้ว รอน้ำเดือดนิดนึง ใส่น้ำ ใส่รากผักชี เราจะมาตุ๋นตีนไก่ก่อนนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลานิดนึงหืมอุ๊ย หม้อความ <laughs> หม้อต้มตีนคว่ำมาแล้วครับท่าน ต่อค่ะ หม้อที่สอง หวังว่าจะไม่คว่ำ
เนื่องจากเตาน้ำมันนะครับ ตัวเนี้ยตัวรองมันเนี่ยมันไม่มีบากมันไม่มีหยักครับผม แล้วตูดหม้อก้นหม้อก็เรียบด้วยครับ ก็เลยทำให้
หม้อคว่ำ
<laughs> หม้อ หม้อคว่ำคว่ำหม้อเลยกันนะ เกือบไม่ได้แดกแล้วนะครับ
อร่อยจนคว่ำหม้อ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ขนอทุกก้อน อุ๊ย ตรีนไก่ ตัวนี้เราล้างมาจากบ้านแล้วนะจ๊ะ ล้างมาแล้ว เราก็ใส่ไปเลย เราจะตุ๋นไปก่อนนะจ๊ะ ตุ๋นให้เปื่อย ใช้เวลา ตอนนี้บ่ายสามจะสี่โมงก็น่าจะเสร็จประมาณสักห้าโมงครึ่งพร้อมทาน ขอเวลาตุ๋นสักประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน ตอนตีนเปื่อย เราคอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ ตักฟองออก
คนเยอะแล้วนะครับผม เพียบเลย ค่ำมาโอ้โห สมาชิกเราครับผม มาเพิ่มน้องโอมจ๊ะครับผมสวัสดีครับ <laughs> โอมจ๊ะโอมจ๊ะ
ดูซุปเปอร์ของเรานะคะ เสร็จแล้ว ปิดไฟเลย เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว ใครชอบตรีน เมนูตีนตรีน สายตรีนต้องมี เราก็จัดไปค่ะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็พริกขี้หนู
ใส่แล้วครับ
ใส่เลยค่ะ ชอบเปรี้ยวตามด้วย มะนาว ลงไปเลย ชิ้นเดียวก่อน เดี๋ยวเหมือนยำแหนม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ หนึ่งเมนู
มาดูเมนูน้องโอมครับ ได้อะไรครับวันนี้ สามชั้นย่างครับ
สามชั้นของอะไรคะ หมูหรือว่า
ของคนครับ คน
ของคนย่าง
เหมือนกันเลยเนาะ
เมนูที่สองของเราวันนี้นะคะ ส้มตำค่ะ ตำทะเลหรือว่าตำมหาสมุทร <laughs> ดูนะจ๊ะ
มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ใส่เครื่องไปแล้วนะคะ โขลกพริกปลาร้าเครื่องส้มตำต่อด้วยทะเล เดี๋ยวยั่วแป๊บนึงนะ ขอชิมแป๊บนึง เอาเปรี้ยวไหมคะ <laughs> น้ำตาล ขอวางก่อนนะ มาค่ะ กุ้ง กุ้งนะคะ ล้าง ทำความสะอาดมาจากบ้านอย่างดี ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ไปรวด ตกมาจากบ่อสดๆนะ นี่คือกุ้งของเรา โอ้ย เดี๋ยวไว้ใส่ที่หลังนะ ลืมลวกหมึก
หัว
<laughs> โอเคค่ะ พบกับเราอาหารเย็นวันนี้ ระดับพรีเมียม <laughs> กินดีกว่าอยู่บ้าน
มาเต็นท์ต้องกินดีกว่าอยู่บ้าน ได้อะไรบ้างครับ
วันนี้นำเสนอเมนูเด็ดของเด็ดต้องปลาร้าเกาเหลาทะเลจ้า กินให้แซ่บวุ้กันไปเลย
มีอะไรอีกครับ
แล้วก็ตัวนี้คือซุปเปอร์ค่ะ ซุปเปอร์ตีนไก่ โอ้ยร้อน ใครชอบตีนก็จัดได้ กินแล้วปากโป
มีหมูย่างนะครับหมูย่าง
แล้วก็มีหมูย่าง แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะฮอทดอกไส้กรอก ไส้กรอกย่าง ต่อด้วย
ทีเด็ด
ทีเด็ด ชาบูล้นหม้อค่ะ <laughs> อากาศเย็นๆเขา
เย็นเหรอเนี่ย
<laughs> อากาศเย็นๆ เย็นแล้วค่ำแล้ว
ใครมากางเต็นท์ภูผาม่าน แนะนำพกพัดลมติดมาด้วยนะครับ
อย่าลืมพัดลมนะ
อย่าลืมนะครับ นี่ขนาดหน้าหนาวเนาะพฤศจิโอ้โหพฤศจิเหงื่อท่วมอ่ะ
อย่าลืมพัดลมนะคะ
มาครับทานข้าวกัน
ใครไม่เอาพัดลมมาได้นอนนอกบ้านนะคะ <laughs> นอนนอกบ้านเลย
ลูกจะนอนได้ไหมเนี่ย ลมก็ไม่มี
ทานข้าวกันค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะแต่ไม่หนาแน่น ไม่เหงาสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เป็นตอนเช้าแดดเริ่มมาแล้วนะคะ <laughs> เริ่มจะ
จะอยู่ไม่ได้แล้ว
เริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะทยอยเก็บของเนาะ เพราะว่าแดดขึ้นเร็วมาก เต็มๆเลย ส่วนอากาศเมื่อคืนนี้นะคะ ไม่ร้อนไม่หนาว แต่ต้องเปิดพัดลมนะ
ติดพัดลมมาด้วย
<laughs> ต้องติดพัดลมมาด้วย อ่า ถ้าใครจะมาก็อย่าลืมพัดลมค่ะ เพราะว่าช่วงกลางวันอากาศค่อนข้างร้อนมาก แล้วก็ช่วงกลางคืนมันจะมีลมเป็นช่วงๆนะคะ สำหรับตอนเช้าไม่ได้ทำเมนูอะไรนะคะทุกคน ว่าเอี่ยตัวเล็กก็งอแง <laughs> แล้วก็รีบเก็บเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่ร่มเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราพามากางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะ การฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ หรือว่าจะเม้น ติชมมาได้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ส่วนคลิปหน้าพวกเราจะพาไปกางเต็นท์ที่ไหน และจะเจออะไรบ้างคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ พวกเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย กลับบ้านก่อน